FADEL Channel สวัสดีค่ะ วันนี้หม่าม้าฟาเดลจะมาทำบราวนี่ช็อกโกแลตลาวาค่ะ สูตรแป้งบราวนี่สำเร็จรูปนะคะ ของยี่ห้อ ยู เอฟ เอ็ม ค่ะทุกคน วันนี้เรามาเริ่มดูส่วนผสมกันได้เลยนะคะหนึ่งค่ะ เป็นแป้งบราวนี่สำเร็จรูป ยู เอฟ เอ นะคะ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ มีนมสดนะคะ ตัวนี้อะไรก็ได้นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรค่ะ ไข่ไก่ ห้า ฟองค่ะ ผงโกโก้นะคะ ตัวนี้ ห้า ช้อนชานะคะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นในห้าใบค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย นี้ใช้นึ่งนะคะ ไม่ใช้อบค่ะทุกคน ทำง่าย เราเทไข่ไปแล้วนะคะ ห้าใบนะคะทุกคน ต่อมาใส่นมไปเลยค่ะ นมสด สามร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรนะคะ เทไปให้หมดเลย ทุกคนก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ นมเข้ากันแล้วนะคะทุกคน ใส่ส่วนผสมต่อไปเลยค่ะ ใส่เป็นโกโก้นะคะ ห้าช้อนชาค่ะทุกคน ยี่ห้อทิวลิปนี่จะอร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ ห้าช้อนชาค่ะทุกคน แล้วก็คนผงโกโก้ให้เข้ากับแป้งบราวนี่เลยค่ะ สูตรนี้หวานเข้มข้นกลมกล่อมมันเลยค่ะทุกคน สูตรนี้อร่อยมากเลย แล้วก็ใส่เนยค่ะละลายไว้แล้วนะคะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะทุกคน แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกเลยค่ะ คนไปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปให้เรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เรากำลังคนให้มันเข้ากันแล้วแล้วเราก็ไปเตรียมถ้วยฟอยล์กันได้เลยค่ะ ถ้วยฟอยล์ของมาม่าฟาเดลเตรียมนะคะ จะเป็นรหัส สี่ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ ต่อไปเรามาตักใส่ถ้วยพิมพ์กันเลยค่ะ อันนี้ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่ไปเรื่อยๆค่ะจนเต็มเลย เหลือประมาณช่องไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่แป้งเขาจะฟูขึ้นมาแบบว่าเต็มพิมพ์อะค่ะจะสวยมาก เหลือช่องประมาณนี้ค่ะ ตักใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เว้นระยะช่องไว้ด้วยนะคะ เพราะแป้งเขาจะฟูขึ้นมาอีกค่ะทุกคน
เรามาเรียงใส่หม้อนึ่งกันแบบนี้เลยนะคะ
หม้อนึ่งก็ตั้งให้เดือดเลยค่ะ มาม่าฟาเดลจะใช้ไฟแรงประ
ประมาณนี้ กลางๆนี้นะคะ รู้สึกว่าน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดฝากันได้เลยค่ะ นึ่งน้องประมาณแปดนาทีนะคะ ตอนนี้ก็นึ่งครบมาแล้วนะคะ สี่นาทีนะคะ กำลังฟูเลยค่ะทุกคน แต่เราจะมารอตอนครบแปดนาทีกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็นึ่งครบแปดนาทีแล้วค่ะ ว้าว สวยมาก สีสวยฟูสวยเลย
ต่อไปเราก็จะมาแต่งหน้าบราวนี่ของเรา
แล้วก็น่ากินมากขึ้นนะคะ เราจะใส่เม็ดมะม่วงแล้วก็เมล็ดอัลมอนด์นะคะ ที่คั่วแล้วค่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ ลองทำกันดูได้นะคะ เราก็จะใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ ทุกคนนึ่งแปดนาทีนะคะ น้องเขาก็จะเป็นลาวาเยิ้มๆค่ะ ลองมาชิมกันเลยค่ะ จะมีลาวาเยิ้มๆด้วยนะคะ น่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะ ทุกคนลองทำกันได้นะคะ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย